สวัสดีทุกคน
ครับผมนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม ตอนนี้นะครับสัปดาห์ที่ 2 ของเรานะครับ ได้ดำเนินการมาถึงแล้ววันที่ 10 สิงหาคมนะครับ ก็ของเรารุ่นที่ 2 แล้วนะครับ รุ่นที่ 1 ก็ครั้งที่แล้วที่อบรมในนามโรงเรียนเป็นกลุ่มๆนะครับ ก็ตอนนี้จัดโดยชมรมกีฬาหมากรุกนะครับ จังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็สมาคมผู้บริหารและครู อำเภอศรีสวัสดิ์นะครับ แล้วก็เขื่อนศรีนครินทร์การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ ตรงนี้ก็คือ ทำให้มีกิจกรรมอบรมแบบนี้ได้นะครับ ออนไลน์นั่นเอง ของเรานะครับ ทุกวันอังคารนะครับบ่าย 2 โมงถึง 4 โมงนะครับ เราจะทำการอบรมแบบนี้นะครับ Google Meet ก็คือเนี่ยที่เรามาคุยกันนะคือ Google Meet นะครับ แล้วก็อีกอันหนึงคือเว็บ PayOK คือเราจะไปเล่นออนไลน์หมากรุกในนั้นกันนะครับ ก็เป็นหมากรุกเพื่อการศึกษาของเรานะครับ ก็อันนี้เป็น Facebook นะครับ ใครที่ยังไม่ได้เข้าก็เข้าก็ได้นะครับ Facebook ชมรมกีฬาหมากรุกจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เนื้อหาการอบรมนะครับ ก็เรื่องกระดานและตัวหมากนะครับ รุ่นที่2เนี่ยเราไม่เน้นทฤษฎีนะครับ เราเน้นปฏิบัติเน้นการแข่งขันอย่างเดียวนะครับ ใน PayOK นะครับ ก็ พอกระดานตัวหมากนิดหน่อยเสร็จก็แข่งขันแบบกลุ่มไปเลยนะครับ โอเคนะครับ มาถึงเรื่องกระดานนะครับวันนี้กระดานและตัวหมากนะครับ กระดานหมากรุกไทยแบบนี้เลยครับ มันจะมีชื่อตาบอกข้างล่างนะครับแค่นี้ถ้าสมมุติว่าอยู่ฝั่งขาวนะครับ มันจะเริ่มที่ กอไก่1แถวที่1นะครับ จะเป็นตัวหมากสีขาวตั้งนะครับ ถ้าอยู่สีดำนะครับ แถวที่8จะเป็นตัวหมากสีดำตั้งนะครับ ก็ดูว่ามีกขคงจชชยอันนี้รุ่นที่1อบรมเรียบร้อยไปแล้ว น่าจะเข้าใจกันหมดนะครับ แบบนี้ครับนี่เห็นไหมครับ สีขาว ตั้งแถวที่1เห็นไหมครับ เรือม้าโคนขุนเนี่ยครับพวกนี้ ตั้งแถวที่1สีดำให้ตั้งแถวที่8นะครับเราจะเล่นสีขาวสีดำก็แล้วแต่นะครับ ให้ตั้ง แถว เบี้ยอยู่แถวที่3นะครับ สีขาวแต่เบี้ยสีดำอยู่แถวที่6เห็นไหมครับ ก็คือว่าตั้งแบบนั้นไปเลยนะครับ สีดำไม่ใช่มาอยู่ช่องที่1แบบนี้ไม่เอานะครับ สีดำต้องอยู่แถวที่8สีขาวอยู่แถวที่1เบี้ยสีขาวอยู่แถว3เบี้ยสีดำอยู่แถว6แค่นี้ครับจำเอาไว้ แล้วชื่อตากขคงจชชย มันจะมีบอกข้างล่างอยู่นะครับ ตัวนี้ไปเร็วๆนะครับ เพราะสำหรับรุ่นที่1อบรมไปแล้ว คนที่เพิ่งมาก็ไม่ต้องซีเรียสครับ เป็นชื่อตาธรรมดา นี่ครับนี่กระดานจริงก็จะเป็นแบบนี้ครับมันจะมีอยู่ครับเห็นไหมครับกขคงจชชยเห็นไหมครับ ต่อมา ถ้าเป็นสีดำเห็นไหมครับสีดำก็คือว่าสีขาว สีดำจะอยู่แถวที่8สีขาวก็จะไปอยู่แถวที่1ตัวหมากนะครับแค่นี้เองครับ อันนี้คือไปแบบเร็วๆนะไปแบบเร็วๆตัวหมากแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้มาเล่นเกมตัวหมากกันนะครับให้นักเรียนเล่นเกมตัวหมากกันแล้วก็จากนั้นก็แบ่งแยกให้ไปแข่งคุณครูนะครับ10กว่าท่านก็แข่งเฉพาะคุณครูแล้วก็นักเรียนนะครับ ประมาณ 20-30 คนนะครับก็แข่งเฉพาะนักเรียนในเว็บไซต์ POK นะครับแต่วันนี้เราให้จำนะครับ วันนี้จะมีเกมให้เล่นนะครับให้ทุกคนจำเลยนะครับว่า ตัวหมากอันนี้เป็นของตัวอะไรนะครับ เรือนี่จะเป็นตัวอย่างนี้ครับ อ้วนๆป้อมๆเรือม้าชัดเจนนะครับเป็นรูปม้าเลยแล้วก็เบี้ยนะครับเบี้ยก็จะเป็นมีเบี้ยคว่ำกับเบี้ยหงายนะครับเบี้ยคว่ำจะมีตัวเยอะๆจะมีวงเยอะๆนะครับส่วนเบี้ยหงายจะมีนะครับวงแค่แบบเหมือนหงายอะครับมีน้อยๆแล้วทีนี้ก็คือขุนโคนเม็ดนะครับตรงนี้นิดนึงนะครับ ขุนตัวใหญ่ที่สุดนะครับขุนตัวใหญ่สุด โคนตัวกลางนะครับโคนตัวกลางแล้วก็เม็ด ตัวเล็กที่สุดนะครับจำเอาไว้นะครับ เรือเนี่ยง่ายอ้วนป้อมๆนะครับแล้วก็ม้า หน้าเหมือนม้าเลยเบี้ยนี้ง่ายนะครับมีเบี้ยคว่ำกับเบี้ยหงายนะครับ แล้วก็ขุนตัวใหญ่ครับขุนพลตัวใหญ่สุด แล้วก็โคนตัวกลางนะครับโคนแล้วก็เม็ดตัวเล็กจำแค่นี้เองครับ และอันนี้ก็สอนไปแล้วนะครับรุ่นที่1 เราไม่ต้องมาทบทวนกันได้นะครับ อันนี้ก็ดูตำแหน่งการเดินที่มันเดินไปได้นะครับสำหรับคนที่เพิ่งมาครับก็ดูเผื่อไว้นะครับ ตอนนี้ ก็เบี้ย เดินตรงนะครับเดินตรง แล้วก็กินเฉียง เห็นไหมครับเดินตรงกินเฉียงม้านะครับเดินเป็นตัว L ก็คือว่าเป็นตัว L หรือว่าสระอานั่นเองทั้งแนวตั้งแนวนอนแนวยังไงก็ให้มันเป็นตัว L ให้ได้นะครับ เรือเดินไกลๆได้นะครับแต่ข้ามไม่ได้นะครับเดินแบบเนี่ยครับเลือกเดินได้14ช่องเนี้ยเลือกเดินได้ คือตรงนี้สอนเร็วๆนะครับบางคนออกเอ้ยทำไมสอนเร็วจังก็คือว่าบางคนรู้อยู่แล้วนะครับแล้วก็อบรมไปรุ่นที่1แล้วเลยไปเร็วได้นะครับ ขุน เดินรอบทิศนะครับชิดรอบทิศ แล้วก็โคนก็เนี่ยครับเดินหน้า3หลัง2เดินข้างหน้าได้นะครับแล้วก็หลังเฉียงๆ2ตานะครับ แล้วก็เม็ดเดินเป็น ตัว X หรือว่ากากบาทหรือว่าไอมอน X นั่นเอง เดินได้4ช่อง นะครับ ตรงนี้ ก็เดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตรงนี้นิดนึง มีผู้สอบถามไหมครับ
ผมขอถามนะครับ
ครับผมถามว่าอะไรครับนายเพชรแท้เด็กชายเพชรแท้
พอเวลาไปว่าใส่ชื่อเก่าของอาทิตย์ที่แล้วไปมันขึ้นว่าชื่อนี้ถูกใช้แล้วจะทำไงครับ
อ๋อของเราลืมรหัสผ่านมาครับหรือยังไงนะครับ
รหัสเดิมครับจดไว้แล้วครับ
อ๋อแต่เข้าไม่ได้ใช่ไหมครับหรือว่าเข้าได้ล่ะครับ
ยัง
คือ
ไม่ได้ครับ ให้สมัครใหม่เลยนะครับ
คือเราใช้ชื่อเดิมได้เลยนะครับใช้ชื่อเดิมแล้วก็ เข้าล็อกอินเขาเรียกว่าเข้าสู่ระบบอะครับไม่ต้องสมัครใหม่นะครับ ได้ไหมครับ
ครับครูครับผมสมัครแล้วครับ
สมัครแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาตรวจกันอีกทีตอนสุดท้ายนะครับโอเคนะจำรหัสได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เรามาเล่นเกมกันก่อนนะครับเราอย่าเพิ่ง ยังไม่ต้องซีเรียสเรื่องการสมัครนะครับเรามาเล่นเกมกันก่อนเล่นเกมกันก่อนเกมจิ๊กซอว์ เกมจิ๊กซอว์นะครับนี่ครับ จำเอาไว้นะครับจำเอาไว้นะครับ เรือม้าเบี้ยขุนโคนเม็ดเป็นแบบนี้นะครับเราจำเอาไว้นะครับเกมจิ๊กซอว์ของเราว่าอะไรจะอยู่หลังจิ๊กซอว์นะครับ เดี๋ยวขอเรียกหนึ่งคนก่อนนะครับ โดยบอกชื่อตานะครับว่าจะเปิดช่องไหนนะครับขอเรียกหนึ่งคนนะครับ นางสาวดีกว่าผู้หญิงบ้างครับ นางสาว ใครดีใครดีใครดีชนทิชาสวัสดิ์กวีครับอยู่ไหมครับ
อยู่ค่ะ
อยู่นะครับโอเคนะครับ น้องชนทิชานะครับ คือกติกาก็คือว่าเนี่ยเลือกเปิดหนึ่งช่องครับแล้วตัวหมากจะอยู่ข้างหลัง ทีเนี้ย ก็คือว่าเลือกเปิดช่องไหนครับ แล้วก็มีสิทธิ์ตอบหนึ่งครั้งถ้าผิดก็คือว่าโรงเรียนดงสลาวนี่คือ บายเลยครับแพ้บายเลยแต่ถ้าตอบถูกก็ได้คะแนนเลยนะครับ ชนทิชาครับเปิดช่องไหนดีครับบอกได้เลยครับ
ชอสี่ค่ะ
ชอช้างสี่นะครับ อ้าว เจออะไรไหมครับนี่ จะตอบได้นะครับถ้าจะตอบมันคือตัวอะไรก็ตอบได้ครับเรือม้าขุนโคนเม็ดอะไรพวกนี้ครับเบี้ยคว่ำเบี้ยหงายถ้าตอบผิด ทั้งโรงเรียนก็หมดสิทธิ์ตอบเลยนะครับ ตอบไหมครับ
ไม่ตอบค่ะ
ไม่ตอบนะครับต่อมานะครับต่อมาใครจะตอบครับยกมือเลยครับให้ยกมือครับลองยกมีคนยกมือ ซัมซุง A02 ครับชื่อนี้น้องดิวครับเปิดไมค์เลยครับเอาช่องไหนดีครับ
กอไก่8ครับ
กอไก่8นะครับ
ครับ
ไปแล้วครับโอ้โหไม่เจออะไรครับโอ้โหพื้นโล่งตอบไหมครับตอบไหมครับ
ไม่ตอบครับ
ของว่ากระต่ายเต้นยังไม่ตอบนะครับใครจะตอบอีกครับที่นั่นยกมือเลยครับยกมือเลยคุณกุลทรี
กุณฑลีค่ะ
ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับช่องไหนนะครับ
งองูสี่ครับ
งองูสี่ใช่ไหมครับงองูสี่นะครับ อ้าวตอบไหมครับ
หนูเป็นคนตอบครับ
คุณนะ
ถ้าเกิดตอบเธอผิดทั้งโรงเรียนเลยนะ
ก็
ยังไม่ตอบครับ
ยังไม่ตอบอะครับ ต่อมานะครับ น่าจะเป็นคุณครูวิรุณภูผาครับคุณครูวิ
น้อง
รุณยุพาครับตัวเดียวคุณครูวิรุณยุพาจากโรงเรียนอะไร
ให้น้องสาวตอบค่ะให้น้องสาวตอบค่ะ อ่ะน้อง
เปิดได้ช่องหนึ่งก่อนครับเปิดได้
เปิด งองูค่ะ งองูฮะ
งองู5ใช่ไหมครับ ตอบไหมครับ
ตอบไหม ไม่ตอบไม่ตอบ ยังไม่ตอบ
ถ้าตอบก็คือผิดก็คือ
โรงเรียนไม่ตอบ
อนุบาลศรีสวัสดิ์ใช่ไหมครับอนุบาลศรีสวัสดิ์
ใช่ค่ะ
ถ้าได้คะแนนก็ได้คะแนนทั้งโรงเรียนเลยนะครับแต่ถ้าผิดก็คือผิดทั้งโรงเรียนเลยนะครับ
ตอบไหมไม่ตอบเนาะยังไม่ตอบค่ะ
คือ ยังไม่ตอบนะครับยกมือค้างไว้นะครับสำหรับคนที่ยกมืออยู่นะครับต่อมานะครับของ คนที่ชื่อข้าวหอมครับคือใครครับ ข้าวหอม
เด็กหญิงพรพัฒน์เยี่ยมศรีค่ะ
ของโรงเรียนอะไรครับโรงเรียนอะไรครับ
อนุบาลศิริวัฒน์ค่ะ
อนุบาลศรีสวัสดิ์ได้ครับถือว่ายกมือเร็วนะครับเอาเปิดช่องไหนครับเปิดช่องไหนครับ
จอจานห้าค่ะ
จอจาน5นะครับ นี่ครับตอบไหมครับอนุบาลศรีสวัสดิ์
ยังไม่ตอบค่ะ
ยังไม่ตอบนะครับโอเคครับโอเคนะครับ ต่อมานะครับเด็กชายธรรมธรชมพู่ทองครับ
ครับ
จากโรงเรียนไหนครับ
ที่สุดครับ
วิสุทธ์นะครับเอาเปิดช่องไหนก่อนครับไม่ได้ยินครับ
จอจานสี่ครับ
จอจาน4นะครับจอจาน4นี่ครับเปิดมาแล้วครับตอบไหมครับ
ม้าครับ ม้าครับ
ตอบมานะครับเดี๋ยวดูครับถ้าถูกจะเป็นสีเขียวๆนะครับถ้าผิดจะเป็นกากบาทสีแดงๆนะครับตอบมานะครับ นั่น ถูกต้องนะครับโรงเรียนวิสุทธรังสีนะครับเป็นม้านะครับนี่นะครับเป็นม้านะครับ โอเคนะครับอันนี้คือกติกาง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ยกมือก่อนนะครับ วิสุทธรังสีได้ไปแล้วครับ1คะแนนนะเดี๋ยวติ๊กไว้ก่อนนะครับโอเคนะครับ โอเคถ้าตอบผิดจะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าตอบผิดจะเป็นเครื่องหมายผิดแบบนี้นะครับโอเคครับข้อต่อมานะครับมีแค่3ข้อนะครับ ข้อต่อมานะครับ ยกมือเลยครับให้ยกมือรอตอบได้เลยนะครับ ยกมือรอตอบนะครับ มีใครที่ยกมือจะตอบได้มีหมีเล็กนะครับ Channel จากโรงเรียนอะไรครับ
ดงสลับครับ
ดงสลาวนะครับ เปิดช่องไหนครับ
งองูสามครับ
งองู3นะครับงองู3นะครับเอาแล้วครับตอบไหมครับ
ไม่ตอบครับ
ตอบ ยังไม่ตอบนะครับถ้าตอบก็คือว่าถ้าตอบถูกได้ทั้งดงสลาวเลยนะครับ ต่อมานะครับคนที่ยกมืออยู่นะครับเนี่ยครับเรียงลำดับเลยนะครับคนที่ยกมือนะครับมีซัมซุงนะครับซัมซุง A02 ครับ ชื่ออะไรครับแนะนำตัวด้วยครับจาก โรงเรียนอะไรครับ
กระต่ายเต้นครับ
กระต่ายเต้นนะครับ เอาช่องไหนครับช่องไหนครับ
จอจานห้าครับ
จอจาน5นะครับ มาแล้วครับตอบไหมครับ
ยังครับ
กระต่ายเต้นยังไม่ตอบนะครับเอามือลงนะครับสำหรับกระต่ายเต้นนะครับต่อมานะครับ ต่อมา ทักษิณา กินสุคนครับแนะนำตัวด้วยครับ
พุทธิพลครับ
ของโรงเรียนอะไรครับของเราครับ
อนุบาลศรีสวัสดิ์
อนุบาลศรีสวัสดิ์เลือกช่องไหนครับ
จอสี่ครับ
จอจาน4นะครับมาแล้วครับอ้าวตอบไหมครับ
ชอบครับ
ตอบว่าอะไรนะครับ
คุณครับ
ขุนนะครับลองดูนะครับขุนนะครับ แดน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  แดนมาถูกต้องนะครับโอ้โห อนุบาลศรีสวัสดิ์นะครับได้1คะแนนเท่าวิสุทธ์นะครับโอ้โหขอบคุณมากนะคนที่ยกมือครับก็ข้อนี้เป็นของอนุบาลศรีสวัสดิ์นะครับ อีกข้อหนึ่งครับข้อสุดท้ายนะครับ ยกมือแล้วใครจะเปิดได้เลยนะครับแล้วก็ยกมือแบบค้างไว้เลยครับยกมือค้างไว้เลยเดี๋ยวจะเรียงลำดับการตอบนะครับหมีเล็ก คนแรกหมีเล็กยกมือแล้วนะครับ มาอีกแล้วครับคนนี้เร็วมากครับ หมีเล็กน่าจะเป็นสุกลทีทัพประยูนนะของโรงสลาช่องไหนครับ
จอจานห้า
จอจาน5นะครับ ตอบไหมครับ ถ้าไม่ตอบก็เปลี่ยนมาถัดมานะครับสุรัตน์สวดีครับน่าเป็นครูพึ่งนะครับ ยกมือนะครับ สุรัตน์สวดีครับของโรงเรียนอะไรครับแนะนำตัวนะ
ดงสะเหลาค่ะ
โอเคนะครับช่องไหนครับช่องไหนครับ
งอแปดค่ะ
งองู8นะครับอ้าวตอบไหมครับ
ไม่ค่ะ
<laughs> มีคนบอกเอาว่าสูงเลย <laughs> โอเค ไม่ตอบนะครับถัดมานะครับเด็กชายธรรมธรนะครับ
ครับ
ของโรงเรียนวิสุทธิ์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอาช่องไหนครับ
ขอไข่สี่ครับ
ขอไข่4นะครับ อ้าวตอบไหมครับตอนนี้ครับ
ไม่ตอบครับ
ยังไม่ตอบใช่ไหมครับโอเคครับต่อมาครับสแตมครับวลิศลาทองเมืองครับ
เอาคอควายสองค่ะ
ข องโรงเรียนอะไรนะครับ
บ้านทุ่งนาค่ะ
บ้านทุ่งนานะครับวลิศลาทองเมืองนะครับ คอควาย2นะครับ ตอบไหมครับบ้านทุ่งนาความหวังอยู่ที่น้องสแตมนะครับวลิศลาทองเมืองนะครับถ้าถูกได้1คะแนนเป็นผู้นำร่วมกับวิสุทธ์แล้วก็อนุบาลนะครับตอบไหมครับตอบไหมครับ
ยังไม่ตอบค่ะ
ถ้ายังไม่ตอบเอามือลงได้เลยนะครับต่อมานะครับ คุณครูวิรุณยุภาครับคุณากรดุสิตครับ ชื่ออะไรนะครับของ
โคการ
เด็กชายชกรคุณกรสิทธิ์ครับ
ครับผมของโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนดูนะที่ตลาด
โรงเรียนอนุบาลศรีสวัสดิ์ครับ
ครับผมเอาช่องไหนครับเปิดได้เลยครับ
งองู3ครับ
งองู3นะครับเปิดแป้นเข้ามาครับตอบไหมครับคืออะไรครับ
ยังไม่ตอบครับ
อนุบาล อะไรนะครับ ยังไม่ตอบใช่ไหมครับ
มันคือตัวอะไรไม่รู้
ครับ
โอ้โหยังไม่ตอบโอเคนะครับเอามือลงได้นะครับ
เอาไปเลย
ความหวัง ตอนนี้เหลือนิดเดียวนะครับ ต่อมานะครับเรียงมาก็คือทักษิณากลิ่นสุคนครับ ชื่ออะไรครับเดี๋ยวแนะนำตัวด้วยครับแล้วก็โรงเรียนด้วยครับ
ชื่อสิทธิพลครับ
สิทธิพลนะครับของโรงเรียนอะไรครับ
อนุบาลศรีสวัสดิ์ครับ
อนุบาลศรีสวัสดิ์นะครับเอาช่องไหนครับเปิดมาเลยครับ
ป.3
คอควาย3ใช่ไหมครับ
ครับ
คอควาย3นะครับลองดูครับ มาแล้วครับโอ้โหอนุบาลศรีสวัสดิ์ความหวังอยู่ที่น้องคนนี้ครับตอบไหมครับ
ตอบครับ
ตอบเอาแล้วน้องทักษิณาตอบนะครับถ้าตอบผิดอนุบาลศรีสวัสดิ์นี่หมดสิทธิ์แล้วถ้าตอบถูกน่าจะเป็นแชมป์เลยนะเพราะว่าได้2คะแนน ตอบว่าอะไรครับ
เรือครับ
เรือนะครับโอเคครับเรือนะครับเดี๋ยวกดเลยนะครับ แทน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 โอ้โหถูกต้องนะครับเก่งมากนะครับโอ้โห กลายเป็นว่า อนุบาลศรีสวัสดิ์นะครับมี2คะแนนนะครับโอ้โหตอบถูกนะครับถ้าตอบผิดนะครับจะเป็นสีแดงนะครับวันนี้อนุบาลศรีสวัสดิ์2คะแนนนะครับเป็นผู้นำนะครับแล้วก็วิสุทธรังสี1คะแนนนะครับโอเค ก็คือน่าจะหมดแล้วครับสำหรับจิ๊กซอว์เดี๋ยวนานนะครับครั้งหน้านะครับครั้งหน้าเราแก้ตัวกันใหม่ ก็สำหรับคนที่เสร็จแล้วนะครับก็สามารถกรอกการเข้าอบรมครั้งนี้นะครับแล้วก็สามารถออกจากมีตได้เลยนะครับก็คือวันนี้ก็จบไว้ก่อนครับก็คงไม่มีอะไรนะครับใคร จะสอบถามอะไรก็สามารถถามได้เลยนะครับตอนนี้ ก็จะอยู่จนกว่าจะออกยันเกือบหมดคนสุดท้ายนะครับ แล้วก็ค่อย ทำการปิดมีตนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับสัปดาห์นี้อาจจะวุ่นวายนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้า มาเจอกันเกมจิ๊กซอว์แล้วก็ใน เนี่ยครับในเว็บออนไลน์เนี่ยครับ ขอให้ทุกคนได้ลองเล่นเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับขอบคุณครับ